สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับคุณครูวิทย์นะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับครูวิทย์เชื่อว่านักเรียนหลายคนเนี่ยนะครับ ก็น่าจะไปต่างจังหวัดกันหลายคนแล้วนะครับ ใครที่ไม่สามารถเข้าเรียนสดได้นะครับ สอนสดได้ก็ให้นักเรียนเนี่ยชมคลิปย้อนหลังนะครับ แล้วก็ทำงานส่ง ในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์นี้ยังคงอยู่ในเรื่องของบุคคลสำคัญของไทยนะครับ อ่ะเรามาดูเลยครับ สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับใครนะครับ บุคคลท่านไหนนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เราจะเรียนในเรื่องของ ท้าวเทพกษัตรี นะครับ และท้าวศรีสุนทรนะครับ ก็คือคุณหญิงจันกับคุณหญิงมุกนะครับ และสัปดาห์หน้านะครับ เราจะเรียนในเรื่องของชาวบ้านบางระจันนะครับ และสัปดาห์ถัดมาก็คือพระยาพิชัยดาบหักนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ท้าวเทพกษัตรีหรือและท้าวศรีสุนทรนะครับ คนละคนกันนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับประวัติของท่าน ท้าวเทพกษัตรีนะครับ มีชื่อเดิมว่าจันนะครับ ก็คือท่านนี้นะครับ ท่านนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ท้าวศรีสุนทรนะครับ นี่เป็นน้องสาวนะครับ มีชื่อเดิมว่ามุกนะครับ คุณหญิงจันนะครับ ก็คือท่านนี้นะครับ ได้แต่งงานกับเจ้าเมืองถลาง นะครับ ก็คือภูเก็ตเนี่ยแหละนะครับ เกิดที่บ้านตะเคียนนะครับ เมืองถลาง ปัจจุบันเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตนะครับ เกิดเมื่อปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ ตอนปลายละในสมัย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับ วีรกรรมของท่านเลยนะครับ ท่านทั้งสองนะครับ มีความเก่งกาจในเรื่องอะไรนะครับ เรามาดูเลยครับ คือเข้าสู่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ตอนพอศสองพันสามร้อยยี่สิบแปดนะครับ ตอนนั้นเนี่ย พระเจ้าประดุงนะครับ แห่งเมียนมาหรือพม่าเนี่ยนะครับ ได้ยกทัพเข้ามาล้อมไทยในหลายๆด้านนะครับ ในสมัยศึกสงครามเก้าทัพนะครับ กองทัพพม่าเนี่ยได้เข้ามาลุกลามล้อมถึงเมืองถลางแล้ว นะครับ แล้วบังเอิญเนี่ยเจ้าเมืองถลางนะครับ ก็คือสามีของของอ่าคุณหญิงจันเนี่ยได้ถึงแก่ อสัญกรรม นะครับ ก็คือตายนะครับ คุณหญิงจันกับคุณหญิงมุกเนี่ยเลยต้องขึ้นเป็นผู้นำฮะในการรบกับพม่าครั้งนี้นะครับ ด้วยความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว นะครับ คุณหญิงจันเนี่ย ให้ตั้งค่ายต้านทานพม่าอยู่สองแห่งนะครับ แล้วก็มีการหมุนเวียนกองกำลังนะครับเพื่อแสดงให้พม่าเห็นว่าเฮ้ยกองกำลังฝั่ง ฝั่งไทยเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ใช้ใช้วิธีการหมุนเวียนกองกำลังเอาด้วยความชาญฉลาดของคุณหญิงจันกับคุณหญิงมุกนะครับ ทำให้ พม่าเนี่ย ไม่ยกทัพเข้ามาตีเมืองถลางนะครับแต่วางกองกำลังล้อมๆเมืองเอาไว้เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ จนพม่าเนี่ยขาดแคลนเสบียงอาหารและก็ถอยถอยกำลังกลับไปเอง นะครับเห็นไหมฮะนี่คือความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของคุณหญิงจันและคุณหญิงมุก นะครับ ที่ ใช้การสับเปลี่ยนกองกำลังให้พม่าเห็นว่าเฮ้ย ทหารฝั่ง ฝั่งเมืองถลางเนี่ย นะครับมีจำนวนมากนะครับ นะ พม่าก็เลยยังไม่กล้าที่จะยกทัพเข้ามาตีนะครับ ใช้แต่วิธีการล้อมเมืองเอาไว้นะครับจนในที่สุดพม่าขาดแคลนอาหารไปเอง จึงถอยทัพกลับไป นะครับ ทำให้คุณหญิงจันกับคุณหญิงมุกเนี่ยสามารถรักษาเมืองถลางไว้ได้ นะครับนี่ฮะความเฉลียวฉลาดและความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของท่านทั้งสองนะครับ จากวีรกรรมของสองท่านนี้นะครับทำให้รัชกาลที่หนึ่งนะครับ ได้โปรดเกล้าคุณหญิงจันเนี่ยเป็นท้าวเทพกษัตรี และโปรดเกล้าคุณหญิงมุกเป็นท้าวศรีสุนทร นะครับ เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรเนี่ยนะครับ ได้มีการสร้างอนุสาวรีย์ของท่านทั้งสองครับไว้ที่สี่แยกท่าเรือนะครับอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต นะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับสามารถกราบไหว้ได้นะครับที่จังหวัดภูเก็ต นะครับ อำเภอถลางนะ นะ ก็นับว่านะครับผู้หญิงสองท่านนี้นะครับเป็นวีรสตรีฮะนะที่ แสดงถึงความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีฮะของผู้หญิงไทยที่ต้องทำหน้าที่ทุกอย่างได้นะครับในยามบ้านเมืองปกติ และในยามคับขัน นะครับ นะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรครับ สุดท้ายนี้นะครับคุณครูวิทย์มีใบงานนะครับท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรนะครับ อ่ะครูวิทย์ลืมพูดอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือตอนที่พม่าเนี่ย นะครับเข้ามาล้อมเมืองนะครับเมืองถลางเนี่ย ท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรเนี่ยได้ฟื้นฟูเมืองถลางนะครับโดยการเนี่ย นำดีบุกนะครับ หรือแร่ตะกั่วเนี่ยนะครับไป ไปขายเพื่อแลกข้าวเพื่อดูแลราษฎรในเมืองถลางนะครับนี่คืออีกหนึ่งวีรกรรมที่ แสดงถึงความเป็นผู้นำที่ มีความเมตตาต่อชาวเมือง นะครับ นะซึ่งตอนนั้นพม่าล้อมเมืองถลางเนี่ยพม่าเนี่ยได้ทำลายข้าวของเป็นจำนวนมากนะครับ นะทำให้ชาวเมืองถลางบางคนเนี่ยอดอยากนะครับ ท่านก็เลยนำแร่ดีบุกนี่แหละไปขายนะครับมาแลกข้าวให้กับ ประชาชนที่อยู่ในเมืองถลางนะครับ อ่ะนี่ให้นักเรียนทำใบงานนะครับตอบคำถามแล้วก็นำส่งในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะครับ คุณครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยอาจจะไปเที่ยวปีใหม่ก็ไม่เป็นไรครับแต่นักเรียนอย่าลืมทำใบงานของคุณครูเนี่ย ให้เสร็จด้วยนะครับไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ นะหรือจะก่อนไปเที่ยวเนี่ย รีบทำให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ส่ง นะ อ่ะวันนี้นะครับคุณครูวิทย์ ไม่รบกวนแล้วนะครับก็เอาไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่ครับหลังปีใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็สวัสดีปีใหม่นักเรียนล่วงหน้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ